ตั้งกระทะครับเฮ้ยอะไรอะ อะไรครับใน นั่นครับทุกคนเฮ้ย ตีนไก่ครับทุกคน ตีนไก่แช่น้ำแข็งครับทุกคนครับ <laughs> ตีนไก่แช่น้ำแข็งครับ เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคน ตีนไก่แช่น้ำแข็งครับทุกคนครับเอาไปต้มครับทุกคน เอาตีนไก่ไปแช่น้ำแข็งแล้วก็ไปต้ม ทำอะไร ซุปเปอร์ตีนไก่หรือเปล่านะ <laughs> น่าจะเป็นซุปเปอร์ตีนไก่ครับโอเคนะครับเอาไปทอดนะครับผมเอาไปทอด ตีนไก่ก็เยอะเหมือนกันนะครับ3 โลได้นะครับเอาตีนไก่ไปทอดนะครับผมใครบ้างที่อยากกินตีนครับ <laughs> โอเคนะครับผมเอาไปใส่น้ำแข็งครับ เอาไปใส่น้ำแข็ง เฮ้ย เอาไปทอดแล้วก็เอาไปใส่น้ำแข็งครับทุกคนครับเอาไปแช่น้ำแข็งอีกทีนะครับเพื่ออะไร <laughs> โอเคนะครับ มีใบมะละกอด้วยครับทุกคน นึ่งครับนึ่ง เอาอะไรอ่ะไข่ครับเอาเฉพาะไข่ขาวหรือว่ายังไง อ๋อเขาเอาไข่ขาวครับเอาไปทำเค้กน่าจะเป็นอย่างนั้นครับนี่เป็นเค้กครับผมแล้วก็เอาไปเทใส่กระทะนะครับ เทใส่กระทะแล้วก็ยังไงต่อ เอาไข่แดงมาใส่หรือเอาไม่ปิดฝาเลยครับนึ่งครับทุกคนครับนึ่งครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ เหมือนอะไรสักอย่างครับทุกคน <laughs> เอาฮอทดอกมาใส่ครับ ฮอทดอก เฮ้ยเป็นพิซซ่าหรือเปล่าครับ <laughs> เอาไข่ขาวไปทำพิซซ่าได้ครับทุกคน มันเกินความเป็นจริงมากๆครับ Amazing โอ้โหนี่ก็ ผัดเผ็ดตีนไก่ครับทุกคนครับ <laughs> มีใบมะกรูดครับผมมีใบอะไรอ่ะ มันไม่ใช่ใบมะกรูดนะนั่นน่ะ มีใบมะกรูดมีพริกครับผม เนียนมาเห็นฝาไหมครับทุกคนครับเห็นไหม <laughs> เห็นเหมือนที่ผมพูดไหมครับโอเคนะครับใส่ผักชีเข้าไป เฮ้ยก็ดีอยู่นะครับ ก็ไม่แย่นะ อันนี้พิซซ่าครับทุกคนครับ เป็นพิซซ่าทำมาจากไข่ล้วนๆนะ <laughs> ไม่ใช่ทำมาจากแป้งนะครับทำมาจากไข่ล้วนๆนะครับอันนี้อะไรอ่ะเป็นซอสครับทุกคนครับ เป็นซอสของปลากระป๋องหรือว่ายังไงครับทุกคน ไม่ใช่อ่ะ ปิดฝาครับ โอ้ my god เอาเรื่องครับทุกคนครับ นี่ไงเห็นป่ะ พิซซ่าครับทุกคน <laughs> เป็นพิซซ่าครับ พิซซ่าทำมาจากไข่ล้วนๆเลยนะครับไม่มีแป้งนะครับผม อันนี้ใครที่อยากโอ้โห เอาไปแจกพนักงานได้เลยครับคนละชิ้นคนละชิ้น กินได้ไหมเนี่ย คืนนี้กูจะ ขี้แตกไหม <laughs>